ณ เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขา เมืองนี้เป็นที่รู้จักด้วยความสงบสุขและความงามของธรรมชาติ ทว่าทุกๆ ปีในวันหนึ่งที่ไม่แน่นอน ท้องฟ้าของเมืองนี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงเข้ม ประชาชนในเมืองต่างเชื่อว่าวันนี้มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ในวันที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสีอีกครั้ง เด็กสาวนามว่าลลิตา พบกับชายหนุ่มลึกลับที่มาพร้อมกับลมหนาว
ท่านเป็นใครกัน ทำไมถึงมาในวันที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสี
ข้าชื่อคาออด เป็นนักเวทจากดินแดนที่ไกลออกไป ข้ามาที่นี่เพื่อไขปริศนาวันฟ้าเปลี่ยนสี และข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า
เตเลข้าหรือ ทำไมถึงเป็นข้า
เจ้ามีหัวใจที่บริสุทธิ์และกล้าหาญ นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการ
ลลิตาและคาออดออกเดินทางไปยังป่าแห่งความลับ ที่นั่นพวกเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตลึกลับ และต้องฝ่าฟันกับดักต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้พิทักษ์ป่า
ที่นี่มืดและน่ากลัวมาก เราจะไปทางไหนต่อดี
เราต้องตามหาผู้พิทักษ์ป่า พวกเขารู้วิธีที่จะผ่านทางนี้ได้ แต่ต้องระวังกับดัก
ข้าจะตามท่านไป ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ข้าจะไม่ยอมแพ้
นั่นแหละที่ข้าชื่นชมในตัวเจ้า ความกล้าหาญที่ไม่มีวันย่อท้อ
ลลิตาและคาออดพบกับผู้เฒ่าที่รู้จักเรื่องราวของวันฟ้าเปลี่ยนสี
พวกเจ้ามาเพื่อไขปริศนาวันฟ้าเปลี่ยนสีใช่ไหม
ใช่ ท่านผู้เฒ่า เราต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับพลังเวสที่ถูกปิดผนึกไว้
โปรดบอกเราด้วยเถอะ ท่านผู้เฒ่า เราต้องการช่วยเมืองนี้
ครั้งหนึ่งเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางของเวทมนตร์ แต่เมื่อเกิดสงคราม พลังเวทถูกปิดผนึก วันที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสีคือวันที่พลังนั้นพยายามที่จะปลดปล่อยตัวเอง
ลลิตาและคาออดต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคครั้งสุดท้าย เพื่อปลดปล่อยพลังเวทและคืนความสงบสุขให้กับเมือง
เราไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องสู้เพื่อปกป้องเมืองนี้
ใช่ เราต้องใช้ความสามารถและความกล้าหาญในการเอาชนะศัตรู จงเชื่อมั่นในพลังของเจ้า
ข้าพร้อมแล้ว ท่านคาออด เราจะทำให้ดีที่สุด
หลังจากการต่อสู้เสร็จสิ้น เมืองเล็กๆ กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ท้องฟ้ากลับเป็นสีฟ้าใส
เมืองของเรากลับมาสงบสุขอีกครั้ง ข้ารู้สึกดีใจมาก
ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความกล้าหาญของเจ้า ลลิตา เจ้าได้เรียนรู้ความสำคัญของการยืนหยัดในความจริง
ข้าขอขอบคุณท่านคาออด หากไม่มีท่าน ข้าคงไม่สามารถทำได้
เจ้าเองก็ทำได้ดีมาก ลลิตา ข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นอนาคตของเมืองนี้
และลลิตาได้เรียนรู้ความสำคัญของความกล้าและการยืนหยัดในความจริงนะ